มื้อนี้พานนท์ออกมานอกบ้านเด้อพี่น้อง ออกมานอกห้องสบายดีลูกสบายดี
สบายดีจ้าพี่น้องจ้า นั่นลูกมาไปกินอยู่จ้ะ
สบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคน
มาไปกินหมักแตงอยู่ แขวสองเหลี่ยม
อย่ามาเก็บภาพบรรยากาศให้
มันขนาดเลย
พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าคนมีแขวสองเหลี่ยม สามารถกินหมักแตงน้อยได้พี่น้อง
กัดอยู่สั่นลูก
อานนท์ลูก
เอ้ยกัดมือเลย
เบิ่งได้พี่น้อง เบิ่งดูตัวมันตกลูกกัดก่อนนะตัวใด
กัดก่อนบ่อันนี้
อ๋อ นี่พี่น้อง
มันจะโลกไปเลยพี่น้องจ้ะ
ตัวนี้จะเป็นหูเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกัดแล้วเพิ่นก็ใส่มืออันจกเข้าไปแล้วก็ยัดใส่ปากกินเป็นเด้
จกจกเนาะ เอาลง
พาน้องอานนท์มาเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะพี่น้องออกมานั่งลินอยู่อันนอกบ้านนั่งอยู่ห้องใหม่ เย็นตรงนี้ กินข้าวไปนำ น่ะกัดชีวาว่าเสียงแขวดังกอดๆเลย แขวมันขนาดเลยเนี่ย
วันนี้อากาศมันเย็นพี่น้อง เนาะ
เย็น
อากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ย
นนท์จ้านี่เร็วเลย มาพี่เด้อมาพี่เด้อมาพี่เด้อนาน
อานนท์ลง นั่นนะนั่นนะ
นานเห็นไหมได้
พี่น้อง เลยลูก มาจับลูกแล้วให้ปล่อยให้ลูกเล่นแบบตามใจเพิ่นเลย ก็หาก็กินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง หากินข้าวแล้วตำมักถั่วปิ้งซี้นส่วน คลิปกินน่ะไปเบิ่งอยู่ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์เด้อพี่น้องเด้อ
ตำหมักแตงปิ้งซีนลวกผักพี่น้องจ้า ไปเบิ่งได้เด้อจ้าอานนท์น้อย
เออ
นั่น
นนท์ลูกสบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือบ่ลูก
กระลิ้นของเพิ่นอยู่ นนท์
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือบ่เจ้า
สบายดียังลูก สบายดียัง บ่ลูก จนอิ่มแล้วเด้อ
กินจนอิ่มพี่น้องเอ้ย
จนเพิ่นเออเออเออ
นี่นาน หยอกแม่ มื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดีพี่น้องก็เลยจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ
แม่นเก็บเอาไว้ให้น้องอานนท์เผื่อเพิ่นใหญ่นำเพิ่นกันกลับมาเบิ่ง
เพิ่นก็เข้าไปเบิ่งคลิปนี้แหละพี่น้อง
มาเบิ่งคลิปเพิ่นเองเวลาเพิ่นอันใหญ่ ตอนใหญ่กับตอนน้อย
อันนั้นอันนั้นนะ ก่อน ทั้งเรือทั้งซนพี่น้อง
ดื้อจังซน
ก็อันนี้ก็อยู่แจ้หน้าเด้พี่น้องอยู่หัวหน้า เนี่ยอยู่ต่อหน้าห้องพักนี่แหละพี่น้อง ทางด้านนะเพิ่นเห็นหยังกันเนาะทางนั้นเนาะ ต่อเติมเรือนครัวพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะสวิงเนาะบ่มีบ่อนหยุด
แม่นเด้บ่แพนกัน
บ่มีมื้อแล้วเฮ็ดเรือนเพราะว่าว่า ต้องต่อเติมไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ยังมาเด้ปูพื้นทางหน้าบ่เราอะปูพื้นทางหน้าเพราะว่ามันเปื้อน
ยังยังเพิ่นยังสิเฮ็ดนะ โอ้ยโอ้ยว้าย
ลมจ้าพี่น้องจ้า
ลม ลมแฮงพี่น้องเอ้ยปกหน้าคนขี้ดื้อเลยนี่
ลมแห้ง
เอาเอาตุกน้ำเต็งไว้ให้ตุกน้ำเต็งไว้
ไปลูก
อ่ะดื้อครับ
อ้าวดื้อบ่ลูกบ่ นี่เอาวีแม่มาเล่นน้ำ
เอาเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องน้องอานนท์ด้วยเด้อพี่น้อง
ฝากด้วยนะจ้าพี่น้อง
น้องอานนท์รัชนนท์พี่น้อง ฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อ สบายดีลูกสบายดี
ฝากเบิ่งแยงนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
นนท์บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
ฝากเบิ่งแยงเป็นกำลังใจติดตามให้น้องอานนท์เด้อพี่น้องจ้า
บ่สนใจเลยพี่น้องเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นบ่สนใจหยังเลย
ลาไปก่อนจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดี